ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้ทำ random ในหัวข้อ ภารกิจทางจิตวิญญาณ เส้นทางของใครหลายๆคนนะคะ ที่เข้ามาฟัง random ในช่วงเวลาไหนก็ตาม ตอนนี้คุณกำลังมีบางสิ่งบางอย่างที่กำลังบ่งบอกถึงการเติบโตทางจิตวิญญาณภายในอย่างชัดเจน คุณอาจจะผ่านเรื่องยากๆในชีวิตมามากๆเลยนะคะ และบางครั้งมันไม่ได้มีองค์ประกอบเพียงแค่ตัวคุณคนเดียว แต่หมายถึงโลกรอบตัวคุณด้วย เพื่อนๆของคุณด้วย คนรักของคุณด้วย บางครั้งมันมีเรื่องยากๆที่คุณเคยเข้าใจว่าคุณไม่น่าจะผ่านมันได้เลย แต่ในเวลาถัดมาคุณกลับรู้สึกว่าอ้าวผ่านได้ไงก็ไม่รู้ เป็นพลังงานที่เหมือนคุณผ่านความเจ็บปวดความเสียใจในอดีตที่คุณเคยคิดว่าถ้าใครสักคนนั้นมาเจอปัญหาแบบฉันเขาไม่น่าจะรอดได้นะ แต่เอาคุณดันผ่านเฉย และในช่วงเวลานี้เหมือนคุณกลับคืนสู่ความรักแทนความกลัว และมันมีบางอย่างที่คุณรู้สึกถึงการไปสู่เป้าหมายปลายทางที่คุณใฝ่ฝัน ทั้งที่ตอนแรกมันอาจจะดูเป็นไปไม่ได้เลย แต่ตอนนี้คุณกลับรู้สึกว่าคุณมีแรงบันดาลใจมีกำลังใจและเห็นโอกาสกับสิ่งนั้นมากขึ้น บางคนนะคะเป็น Star Seed และเป็นผู้ที่มีภารกิจทางจิตวิญญาณที่จะลงมาทำบางสิ่งบางอย่างในโลกใบนี้ แต่คุณได้หลงลืมตัวตนและคุณลืมไปว่าคุณมีความสามารถในการตื่นรู้และก้าวผ่าน เรื่องยากๆในบททดสอบชีวิต และคุณก็ใช้ชีวิตแบบมนุษย์ปุถุชนธรรมดาธรรมดาไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งคุณกลับได้รู้ตัวว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่ยิ่งใหญ่มากในหัวใจของคุณ และมันเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมที่คุณรู้มันด้วยแก่นของวิญญาณภายใน ซึ่งไม่สามารถที่จะอธิบาย หรือจะไปบอกกับใครว่ามันมายังไงมันไปยังไง แต่มันเหมือนมันเป็นเส้นทางในชีวิตของคุณที่จู่ๆคุณก็ปิ๊งแวบขึ้นมาว่าเฮ้ยเดี๋ยวต้องเดินทางไปตรงนี้นะ แล้วก็ดันไปเจอกับใครสักคนที่ช่วยอธิบายบางสิ่งให้คุณเข้าใจในสิ่งที่คุณรู้สึกจากข้างในอยู่แล้ว และบางครั้งมันก็มีอะไรที่แวบๆเข้ามาในหัว แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันเป็นคำตอบที่เราตามหา จริงๆมันไม่ใช่สิ่งที่เป็นเรื่องบังเอิญ แต่มันคืออะไรบางอย่างที่คุณระลึกได้จากการจำได้หมายรู้เรื่องของโชคชะตาและสิ่งที่คุณเขียนลงมาในบทเรียนชีวิตนะคะ หลายๆคนจะสัมผัสสิ่งนี้ได้เมื่อคุณเข้าสู่เส้นทางของการตื่นรู้และคุณเข้าใกล้เวลาสำหรับการพัฒนาตัวตนภายในไปสู่แก่นแท้ของจิตวิญญาณ และในเส้นทางของคุณอาจจะมีอุปสรรคปัญหา มีคลื่นลม มีมรสุม มีซาตาน มีสิ่งที่ไม่ดี มี กิเลสตัณหาอะไรต่างๆในการขวางกั้น โอกาสในการเติบโตทางจิตวิญญาณของคุณอยู่ แต่มี partner และก็ higher self หรือว่าตัวตนที่สูงกว่าและ ครูรู้ครูบาอาจารย์ หรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนที่เป็นมนุษย์มนาเหมือนกันกับคุณเนี่ยแหละ ที่คอยช่วยเหลือ support คุณอยู่นะคะ และสิ่งที่สำคัญมันดูแปลกมากๆในบางครั้ง ที่คุณรู้สึกว่า เป็นคนแปลกหน้า หรือเป็นคนที่ดูไม่ได้มีอะไรในการใช้ชีวิตร่วมกันนานนัก แต่คุณกลับรู้สึกคุ้นเคยและเข้าใจกันได้ดี เพราะงั้นความสัมพันธ์บางครั้งมิตรภาพเนี่ย มันไม่ได้มาในเชิงของการค่อยๆสะสมเหมือนหยอดเหรียญลงกระปุกทุกวัน แต่บางครั้งมันมาตั้งแต่อดีตชาติหรือว่าพันธสัญญาก่อนลงมาเกิดแล้ว ดังนั้นคุณอาจจะรู้สึกคุ้นหน้าใครบางคน หรือสบายใจในการได้อยู่กับใครบางคน หรือการพูดเรื่องยากๆในชีวิตที่คุณไม่เคยเล่าให้คนใกล้ตัวฟัง กับคนแปลกหน้าบางคนที่เพิ่งเข้ามาในชีวิตของคุณ มันอาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ เมื่อเขาคนนั้นเป็น partner ทางจิตวิญญาณของคุณ หรือเป็นใครสักคนที่จะมาไขคำตอบบางอย่าง เพื่อช่วยนำทางในชีวิตกันและกันนะคะและมันอาจจะต้องตัดสินใจค่อนข้างจะหนักมาก เพราะบางคนรู้สึกได้ว่าการจะทำสิ่งที่ถูกต้องหรือสิ่งที่คุณรู้สึกจากข้างในเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นเขาทำกัน หรือไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นเขาจะมองว่ามันเป็นเรื่องที่ดูโอเคนักสักเท่าไหร่ บางคนเจอบททดสอบยากๆที่เหมือนกับว่าคุณจะต้องสละกิเลสหรือว่าความอยากได้อยากมีบางอย่างที่คนอื่นมักจะบอกว่าคุณควรจะเป็นหรือควรจะทำอะไรให้สอดคล้องกับสังคมที่คุณอยู่ โลกรอบตัวที่คุณเห็น บางครั้งคุณต้องหลบเลี่ยงอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ดูน่ากลัว หรือดูมีอำนาจมากกว่าคุณก็ได้ค่ะ มันเป็นพลังงานที่ต้องให้เวลาสำหรับการเติบโตจริงๆ และหลายครั้งคุณอาจจะโดนเพ่งเล็งจากสิ่งที่ไม่ดีฝ่ายมืดฝ่ายมารหรือว่าคนไม่ดีบางคนและพลังงานของกิเลสตัณหาหรือว่าความยั่วยวน <laughs> บางสิ่งบางอย่าง สิ่งเหล่านั้นมันทยอยเข้ามาทดสอบคุณว่าคุณจะสามารถทำในสิ่งที่ใจของคุณเรียกร้อง หรือว่าสิ่งที่คุณรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกได้หรือเปล่า เพราะงั้นมันเหมือนเป็นการเทสนะคะว่าคุณพร้อมสำหรับการตื่นรู้จริงๆไหม คุณพร้อมสำหรับการเปลี่ยนตัวเองไปสู่ตัวตนที่ดีกว่าเดิมหรือเปล่าบางครั้งมันก็เหมือนการลดน้ำหนักนะ เวลาที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยการผอมมันเป็นเรื่องที่ดีและเฮลตี้มากๆ แต่เราก็เลือกที่จะกินขนมหรือกินอะไรตามปากที่เรารู้สึกว่ามันเป็นความเคยชินที่เราชอบ หรือว่ามันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเออมัน มันเป็นความง่ายต่อการใช้ชีวิต แต่การที่เราจะฝืนตัวเองเพื่อทำในสิ่งที่เรารู้ว่ามันดีและเรารู้สึกว่าเราต้องทำมันนะ เพื่อตัวเราได้แล้วในวันนี้ มันกลับเป็นสิ่งที่ท้าทายมากๆอะค่ะท้าทายว่าเราจะเลือกอะไรระหว่างสิ่งที่เรารู้ว่ามันไม่ใช่อีกแล้วสำหรับเรา กับสิ่งที่เราคุ้นเคยกับมันแล้วเรารู้สึกว่ามันจะกลับไปวนลูปกับเรื่องราวเดิมๆในชีวิตอีก มันเหมือนคุณจะต้องตัดสินใจในเส้นทางของคุณนะคะ แต่ไม่ว่าคุณจะไปผิดทางยังไง ก็จะมี partner หรือใครบางคนที่คอยดึงคุณกลับมาในเส้นทางนี้ และบางคนอาจจะมีพลังงานของทวินเฟลมนะคะ เพราะมันเป็นพลังงานเหมือนคู่หยินหยาง เหมือนขั้วตรงข้าม เหมือนคนที่อยู่ใน ความเป็นตัวตนของกันและกัน อะไรบางอย่างที่กำลังดึงคุณกลับเข้ามาสู่เส้นทางจิตวิญญาณและ คำตอบที่ถูกต้อง ในสิ่งที่คุณเลือกลงมา เพื่อจะสร้างมันบนโลกใบนี้ บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่ามันยากจังเลยนะ การที่เราจะใช้ชีวิตแบบธรรมดาธรรมดาให้เราพอใจพอเพียงพอดีและมีความสุข ในขณะที่โลกรอบตัวกลับบอกว่า มันไม่เหมาะกับคุณเลย แล้วมันไม่ใช่เวของคุณ คุณจะต้องไปในส่วนนู้นส่วนนี้ไปวิ่งตามสิ่งที่คนอื่นเขาเป็นกัน แต่บางครั้งคุณรู้สึกว่า สิ่งที่เป็นคุณ มันอาจจะไม่เหมือนกับสิ่งที่คนอื่นเป็น บางครั้งการค่อยๆชื่นชมชีวิตจากสิ่งเรียบง่ายที่คุณเจอ หรือสิ่งเรียบง่ายในชีวิตที่คุณมี มันจะเป็นแต้มต่อให้คุณได้สะสม ความเชื่อมั่นในตัวเองและความภูมิใจในตัวตนของคุณจริงๆ โดยที่ไม่ต้องสนใจความคิดหรือว่ากระแสสังคมภายนอก อย่างเช่นตอนเช้าอะค่ะ แค่ตื่นมาแล้วขอบคุณชีวิตว่า เอ้ย วันนี้ยังมีลมหายใจ แล้วฉันจะได้ทำอะไรบางอย่างที่ฉันรัก เพราะฉันยังมีชีวิตอยู่ และมันเป็นโอกาสสำหรับฉัน มันอาจจะดูเป็นเรื่องที่ เอ้ย มัน normal จังเลย ก็แค่ตื่นมาแล้วหายใจได้ ใครๆเขาก็เป็นกัน <laughs> ยกเว้นคนที่เสียชีวิตนะคะ และมันก็เป็นสิ่งที่เหมือนกับ เราไม่เคยขอบคุณลมหายใจของเราเลย เราไม่เคยขอบคุณหัวใจของเราที่เต้นในตอนเช้า และทุกๆวินาทีโดยที่ไม่เคยหยุดพัก สมองของเราที่สามารถคิดหรือว่าใช้ชีวิตได้ เราไม่เคยขอบคุณกับร่างกายธาตุขันธ์หรือว่าสิ่งที่เรามีเลย จนวันใดวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราล้มป่วยหรือว่าเราไม่มีสิ่งนั้นอีกแล้วอะ เราจึงจะรู้สึกได้ว่าจริงๆมันเป็นสิ่งที่พิเศษมากเลยนะ การใช้ชีวิตที่เราได้มีลมหายใจได้ตื่นมาในทุกๆวันด้วยการรับแสงออร่าของวันใหม่ ขาของเรายังเดินได้ แขนของเรายังขยับได้ ตัวของเรายังสามารถที่จะลุกขึ้นมาจากเตียงด้วยตัวของเราเองได้ มันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา ที่คุณจะรู้สึก ถึงคุณค่าของมันก็ต่อเมื่อ มันไม่ได้เป็นเหมือนเดิม แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราขอบคุณความธรรมดาของชีวิตจนเป็นเรื่องปกติอะค่ะ คุณจะรู้สึกว่าชีวิตมันเป็นของขวัญจริงๆนะ มันเป็นสิ่งที่พิเศษมากๆเลย แล้วมันเป็นสิ่งที่ ถ้าเรา ไม่เคยสังเกตมันจริงๆอะค่ะ เราจะไม่เคยระลึกรู้ได้เลยว่า ความมีชีวิตอยู่เนี่ยมันพิเศษยังไง เราก็จะไปแสวงหาแต่สิ่งที่คนอื่นเขาบอกว่าชีวิตเรายังขาดนะ ชีวิตเรายังไม่มี แต่ในสิ่งเหล่านั้นนะคะ มันอาจจะยังไม่ใช่เวที่เรารู้สึกว่าเราจะต้องไปณตอนนี้ แต่สิ่งที่เรามีอยู่ณปัจจุบันมันอาจจะเป็นเวที่เราอิ่มใจอะ เพียงแค่มันไม่ได้เหมือนกับใคร หรือมันไม่ได้อยู่ในจุดที่จะเอาไปบอกคนอื่นที่เขามองว่าชีวิตธรรมดาธรรมดาของเธอนั้นมันเป็นสิ่งที่มีค่า แต่คุณควรจะขอบคุณมันค่ะ คุณควรจะรู้สึกถึงความธรรมดาที่แสนพิเศษ เพื่อให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนพิเศษของจักรวาลในทุกๆวัน แล้วความสุข ความพิเศษ ความอิ่มใจ การเติมเต็มตัวเองด้วยความรู้สึกที่เราเต็มแล้วจากข้างในโดยที่ไม่ต้องรอให้อะไรมาเติมเราอะ มันจะเป็นพื้นฐานที่หนักแน่นในเส้นทางของจิตวิญญาณและการใช้ชีวิต คุณจะรู้สึกได้ว่าทุกๆวันของคุณเป็นของขวัญจริงๆ มันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องรอว่าเมื่อไหร่ฉันจะได้รับของขวัญจากการเงินที่มากขึ้นจากความสัมพันธ์ที่เพอร์เฟกต์หรือว่าสิ่งที่คนอื่นเขามองหากัน หรือสิ่งที่คุณยังไม่มีณปัจจุบัน บางครั้งมันเป็นเรื่องของกฎจักรวาลและแรงดึงดูดมากๆเลยนะ การที่เราเหมือน เออ เรารู้แล้วว่าเราเต็ม เรารู้แล้วว่าเรามีอะไร เราชื่นชมยินดีและขอบคุณ พลังของกระแสจิตที่มันเต็มไปด้วย vibration ที่ดี ความสุขความอิ่มเอมใจเนี่ย มันจะสั่นสะเทือนเข้าไปยังแก่นของจิตวิญญาณ แล้วมันทำให้คุณน่ะได้รับแต่สิ่งดีๆอยู่เสมอ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราตอบโจทย์ชีวิตด้วยคำว่าไม่มี และรู้สึกว่าฉันยังขาดอยู่ ไม่ว่าคุณจะวิ่งไปแสวงหาอะไรอะค่ะ แก่นของพลังงานข้างในก็จะสั่นด้วยความรู้สึกว่าคุณต้องแสวงหาอยู่เสมอ ดังนั้นเมื่อไหร่ที่เราเข้าใจการทำงานของพลังงานตรงเนี้ย สิ่งแรกที่เราจะทำคือการจดจ่อกับสิ่งที่เราต้องการเป็น ให้มันเกิดขึ้นในความรู้สึกณตอนนี้หากเราต้องการจะเป็นคนที่มีความมั่งคั่ง จงรู้สึกมั่งคั่งจากหัวใจภายใน หากเราต้องการจะมีความรักความสัมพันธ์ที่ดี จงระลึกรู้ว่าคุณคู่ควรกับความรักที่ดี และศรัทธาในสิ่งที่คุณอยากจะเป็น ไม่ใช่แสวงหาแค่สิ่งที่คุณไม่มี และคุณรู้สึกว่าอะไรก็ได้วะขอให้มีเหอะ เพราะมันจะทำให้เราสูญเสียอำนาจในการเลือกเส้นทางชีวิตที่เราปรารถนา การที่เรามัวแต่วิ่งแสวงหาด้วยความขาดแคลนนะคะ ในพลังงานตรงนี้มันจะทำให้คุณละเลยบางสิ่งที่สำคัญมากๆในภารกิจทางจิตวิญญาณของคุณ ซึ่งตอนนี้มันเป็นพลังงานของความโกรธ ความปั่นป่วน กิเลสตัณหา ความไม่ชอบใจ ความเสียใจในอดีต ที่กำลังปะทุขึ้นมาและมันถึงเวลาสำหรับการเยียวยาสิ่งเหล่านั้นนะคะ คุณต้องเลือกสิ่งที่เสียงภายในของคุณนำทางคุณไป ศรัทธาในตัวเอง เชื่อมั่นในการพัฒนาการเติบโตทางจิตวิญญาณ บางครั้งการสูญเสียที่ผ่านมาค่ะ มันกำลังบ่งบอกว่าคุณกำลังเติบโตอย่างต่อเนื่องและเข้าสู่จุดที่เรียกว่ามันต้องไปให้ไกลกว่าความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนเก่า และในความสัมพันธ์ที่ toxic หรือเป็นสิ่งที่มันไม่โอเคสำหรับคุณนะคะ ขอให้คุณรู้ว่าคุณสามารถที่จะ เลือกสิ่งที่คู่ควรกับคุณได้นะ เพราะว่าบางครั้งมันเหมือนคุณกลัว คุณหวาดระแวง และคุณไม่กล้าที่จะรักเพราะความสูญเสียในอดีต เพราะคุณเอาแต่กลัวสิ่งเหล่านั้นนะคะ มันจึงตอบโจทย์การสั่นสะเทือนด้วยความรู้สึกว่าฉันไม่คู่ควรและฉันไม่มีและฉันจะต้องแสวงหาสิ่งที่มันปลอดภัยกว่านี้ แต่เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าตัวฉันคือสิ่งที่ปลอดภัยที่สุด พลังงานข้างในของฉันคือความปลอดภัยและความระลึกรู้ว่าฉันจะได้รับความรักที่ดี จิตใจของคุณจะเบาลงค่ะ หลายคนมีไพ่เดวิลนะ เรา เรารู้สึกว่ามันเป็นพลังงานของความต้องการใครบางคนที่ คุณไม่มั่นใจว่าคุณจะไปถึงเขาได้จริงๆ และคุณรู้สึกเหมือนเป็น เจ้าชายที่กำลังต่อสู้กับมังกรตัวใหญ่เบิ่มเทิมเพื่อที่จะไปหาเจ้าหญิงในหอคอย แต่ตอนนี้คุณไม่มีอาวุธแล้วคุณรู้สึกเหมือน คุณต้องการใครสักคนที่เป็น partner ที่จะช่วยคุณไปสู่จุดนั้นได้อย่างแท้จริง แต่ confirm นะคะว่าไพ่บอกว่าคุณมี partner และมีทีมอยู่แล้ว เพียงแต่คุณจะต้องมีความเชื่อและ การเดินทางค่ะ บางคนจะมีการเดินทางไปยังบางแห่ง หรือว่า ความรู้สึกได้ว่าคุณอาจจะไปที่ไหนสักแห่งในมิติฝันของคุณ หรือในความฝันของคุณ เพื่อไปรับข้อมูลทางจิตวิญญาณ และมันทำให้คุณได้รู้อะไรบางอย่างในภารกิจของคุณในเส้นทางชีวิตของคุณและความหมายของการ ดำรงอยู่ในโลกใบนี้ หลายคนจะเจอกับกลุ่มเพื่อน กลุ่มคน และบางคนจะเจอกับคู่แท้ทางจิตวิญญาณ และ บางคนจะอยู่ในช่วงของความรู้สึกที่เหมือนคุณต้องการจะกระโดดออกไปจากหนองน้ำเดิมที่คุณเคยอยู่ เพื่อไปอยู่ในสถานที่ใหม่ที่มัน มันดีกว่านี้อะ แต่ในขณะเดียวกันอย่าละเลยการรู้สึกขอบคุณชีวิตที่คุณมีอยู่แล้วนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณแสวงหาแต่จะหลุดพ้นจากของเก่า แต่ไม่เคยรู้สึกถึง ความอิ่มเต็มของชีวิตนะคะ มันจะทำให้คุณไปที่ไหนที่ไหน มันก็ยังไม่อิ่ม ก็ยังไม่เต็ม ก็ยังต้องแสวงหาของใหม่ไปเรื่อยๆ ดังนั้นเมื่อไหร่ที่คุณกลับมาชัดเจนกับเส้นทางในจิตวิญญาณของคุณ เสียงเรียกภายในและสิ่งที่คุณรู้อยู่แก่ใจว่าคุณอยากที่จะทำมันน่ะ ขอให้คุณกลับมาโฟกัสนะคะ แล้วก็ศรัทธาตัวตนภายในของคุณก่อน เชื่อว่าคุณจะทำมันได้ค่ะ และคุณจะเห็น partner เห็นอะไรหลายๆอย่างที่จิตวิญญาณนำทางให้กับคุณนะคะ เพราะมันเป็นภารกิจและโชคชะตาที่คุณจะต้อง ได้ไปที่ไหนสักแห่งไปเจอใครบางคนหรือ เอ่อ การระลึกรู้ถึงแก่นของภารกิจ ความหมายของชีวิต และมันจะมีสิ่งเก่าๆที่อาจจะต้องแบบก้าวออกมาจากจุดนั้นให้ได้อะ อะไรใดๆที่คุณเคยผ่านมาแล้วในชีวิตนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความ ผิดหวัง ความรักซ้อน ความเสียใจ ความรู้สึก ด้อยค่า และ ความปรารถนา ทางร่างกายหรือกิเลสบางอย่างที่คุณไม่สามารถก้าวพ้นตัวตนเดิมได้อะค่ะ หลังจากนี้มันจะมีบททดสอบบางอย่างที่ช่วยให้คุณก้าวออกไป อาจจะมี partner ที่มาเป็นครูรุ มาเป็นเพื่อน มาคอย support คุณ และมันจะมีบางอย่างที่เป็นอุปสรรคจากนิสัยเก่าๆในรากจิตของคุณ หรือว่า ตัวตนเก่าที่คอยแต่จะกระชากคุณกลับไปแล้วบอกว่าคุณทำมันไม่ได้แล้วคุณไม่คู่ควร แต่ขอให้เชื่อค่ะว่า ขอให้คุณเชื่อในสิ่งที่คุณรู้สึก ว่าคุณต้องการจะเป็นมัน แล้วคุณจะเป็นมันตั้งแต่เวลานั้นเป็นต้นไป เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกได้ว่าคุณคือใครอะค่ะ โลกจะตอบรับสิ่งที่คุณรู้สึก เพราะงั้นทุกอย่างมันต้องมาจากความรู้สึกข้างในว่าคุณเป็นได้และคุณเหมาะสมและคุณคู่ควรกับสิ่งนั้นจริงๆ ไม่งั้นมันจะมีบางอย่างที่เหมือนเป็นกำแพงที่ขวางกั้นคุณอยู่ แล้วคุณไม่สามารถที่จะไปจากจุดนั้นได้สักที เพราะงั้นสิ่งนี้ค่ะใช้ความรักในการนำทางค่ะ บางคนจะมี partner ทางจิตวิญญาณที่รอคุณอยู่ บางคนจะมีเหมือนเพื่อนกัลยาณมิตรที่คอยนำทาง คอยช่วยเหลือเกื้อหนุน แต่มันขึ้นอยู่กับตัวคุณจริงๆนะ ถ้าหากคุณไม่ศรัทธาในสิ่งที่คุณมีในตัวตนที่คุณเป็น มันก็ไม่สามารถที่จะมีใครมานำทางคุณไปได้อะค่ะ ดังนั้นบางครั้งคุณจะได้รับเมสเสจข้อความจากจักรวาล เพื่อบอกว่าคุณเป็นใคร คุณมาทำอะไรในโลกใบนี้ และที่ไหนที่คุณต้องไปอะไรที่คุณต้องทำ แต่คุณจะเชื่อหรือไม่อยู่ที่ตัวคุณเอง และสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ บางคนจะอยู่ในช่วงที่เหมือนด้อยค่าตัวเอง หรือรู้สึกไม่มั่นใจ หรือกลัวความเจ็บปวดในอดีต กลัวมันพังอีกรอบนึง กลัวปีศาจที่อยู่ตรงหน้าและคอยขวางกั้นคุณจากสิ่งที่คุณปรารถนา ขอให้คุณใช้ความขอบคุณ กระแสจิตในการชื่นชมสิ่งที่คุณมีวันละนิดวันละนิด แม้มันจะเป็นแค่ลมหายใจที่ยังมีอยู่ หรือว่าร่างกายธาตุขันธ์ที่ยังแบบพอจะเดินได้ พอจะทำอะไรได้บ้าง สิ่งที่คุณแบบกระเถิบขึ้นมาจากตัวตนเก่านิดนึงแล้วอะ ขยันที่จะขอบคุณตัวเองอะค่ะ ขยันที่จะขอบคุณโลกรอบตัวที่ช่วยเหลือนำทางคุณมาสู่จุดนี้ แม้มันจะผ่านคืนวันที่แย่ๆก็ตามทีนะ แต่บางครั้งสิ่งแย่ๆพวกนั้นเนี่ย เมื่อเราเข้าใจอะค่ะ เราจะรู้สึกขอบคุณเลยอะว่า เออ ถ้าไม่มีเรื่องราวซวยๆพวกนั้นนะ ฉันก็คงจะไม่ได้เติบโตมาเป็นคนที่ดีได้ขนาดนี้ในวันนี้ และสิ่งที่สำคัญคือต้องขอบคุณตัวเองด้วยนะ เพราะหลายคนที่เจอเรื่องราวแย่ๆแบบนั้นน่ะ เขาก็ไม่ได้เลือกที่จะเป็นเหมือนเราในวันนี้ ดังนั้นทุกอย่างอะค่ะ มันคือการสำนึกรู้คุณในชีวิต และการชื่นชมยินดีกับสิ่งที่มันดูธรรมดาธรรมดาในชีวิตคุณเนี่ยแหละ เมื่อไหร่ที่คุณมองว่ามันพิเศษนะคะ เสียงของคนรอบข้างที่บอกว่า มันต้องดีกว่านี้ มันจะไม่สามารถทำให้คุณรู้สึกขาดแคลน แต่มันจะกลายเป็นแรงบันดาลใจและอะไรบางอย่างที่ช่วยผลักดันคุณและ คุณจะรู้สึกขอบคุณตัวเองไปพร้อมๆกับแรงบันดาลใจของคนรอบตัวที่บอกว่าคุณต้องดีขึ้นกว่านี้นะ มันจะไม่ใช่ความรู้สึกที่เหมือนทำไมจะต้องมา judge ฉัน ทำไมจะต้องมาบูลลี่ ทำไมจะต้องมาบอกว่าฉันยังดีไม่พอ แต่มันจะเป็นความรู้สึกเห็นคุณค่าในตัวเองและ ขอบคุณโลกรอบตัวที่ผลักดันเราให้เติบโต ดังนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่ในจุดไหนที่อยู่ในสถานการณ์เผชิญหน้ากับความเสียใจในอดีตความกลัวความเจ็บปวดหรือกิเลสอะไรบางอย่าง ขอให้เชื่อค่ะคุณมี partner ทางจิตวิญญาณและผู้คนที่อยู่เคียงข้างที่ดีที่สุด เมื่อไหร่ที่คุณมองเห็นการขอบคุณชีวิต ที่มันดู normal normal ในทุกวันนะคะ คุณจะรู้สึกขอบคุณทุกอย่างได้ง่ายขึ้น คุณจะเห็นสิ่งที่คุณเคยเกลียดเป็นสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจให้ชีวิต คุณจะเห็นสิ่งที่คุณไม่ชอบใจกลายเป็นโอกาสใหม่ๆในชีวิต และคุณจะเห็นว่า มันไม่จำเป็นต้องรอให้ได้สิ่งไหนที่คุณรอคอย แต่คุณสามารถระลึกรู้ได้เลยว่าคุณได้รับมันแล้วณวันนี้ และมันเต็มอิ่มอยู่ข้างใน เหลือแค่การลงมือทำเท่านั้นเอง ดังนั้นการโฟกัสนะคะสำคัญมากเลย และการเปิดใจให้กับมิตรภาพที่คุณรู้สึกได้จากข้างในว่าเขาเป็น partner ของคุณนะ แม้มันจะดูเหมือนเออไม่ค่อยจะรู้จักกันเลย แล้วทำไมรู้สึกมันรู้จักกันรวดเร็วขนาดนี้ มันดูเป็นอะไรที่ดูแปลกๆหรือเปล่านะ แต่บางทีหลายๆครั้งอะค่ะ โลกรอบตัวมักจะให้สิ่งที่ดูมหัศจรรย์กับเรา ให้เราได้เปลี่ยนความคิดและเปลี่ยนมุมมองในชีวิตที่ดูเหมือนจะเป็นมิติที่สามของเราไปสู่มิติที่สูงกว่าได้ง่ายๆเลยนะคะ ดังนั้นขอแค่คุณเปิดใจค่ะ แรนดอมนี้อาจจะช่วยให้คุณเข้าใจอะไรหลายๆอย่างมากขึ้น แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เมื่อไหร่ที่คุณเข้าใจตัวเองและตระหนักรู้ตัวตนภายในนะคะ ภารกิจทางจิตวิญญาณจะบอกคุณว่าคุณเป็นใครและคุณควรทำอะไรต่อจากนี้ ดังนั้นขอให้เชื่อและศรัทธาในตัวเองนะคะ และช่วงนี้ก็เช่นเคยนะคะ ยังไม่รับการดูดวงส่วนตัวนะ เพราะงั้นสู้ๆนะคะสำหรับหลายๆคนที่เจอเรื่อง Dark Side แล้วก็ช่วงเวลาสำหรับการเปลี่ยนแปลงทางจิตวิญญาณ ส่วนใครที่รู้ตัวเป็น Light Worker Twin Flame นะคะ สามารถสมัครสมาชิกในระบบ วี ไอ พี ของ Channel ระบบสมาชิกนี้จะมีพอดแคสต์ที่ช่วยให้คุณเข้าใจเส้นทางทางจิตวิญญาณและคู่แท้ทางจิตวิญญาณของคุณได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจทุกปุ่ม Super Thanks ทุกการสนับสนุน และก็การเติบโตในเส้นทางของจิตวิญญาณร่วมกันนะคะ ส่วนใครที่ ต้องการคอร์สเรียนทางจิตวิญญาณนะคะ สามารถเลื่อนลงไปดูรายละเอียดข้อมูล แล้วก็ลิงก์คอร์สเรียนข้างล่าง แม่หมอจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเส้นทางการเข้าใจตัวเองการฟังเสียงภายในการโอบกอดเด็กน้อยในใจนะคะ ซึ่งจะช่วยให้คุณเข้าใจและสามารถปลดล็อกตัวเองเข้าสู่เส้นทางของการตื่นรู้ได้ง่ายมากขึ้น และขอให้ทุกคนเติบโตในเส้นทางของจิตวิญญาณอย่างราบรื่นและก้าวกระโดดไปด้วยกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ